สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพี่น้องเราไปเที่ยวยุโรปอยู่ประเทศเยอรมนีพี่น้องผู้บ่าวหล่อหล่อมาถ่ายรูปเพิ่นก็ อันไลฟ์สดกินข้าวกินกาแฟโอ้ยมีความสุขพี่น้อง ดีใจนำบอสแพรวเด้อไปเที่ยวก็ให้มีความสุขม่วนๆเฮงๆปังๆกับบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ อันเราก็มีโพสต์รูปกับอันผู้บ่าวฝรั่งพี่น้องแล้วไปงานเบียร์เยอรมันพี่น้องจ้าโอ้ยเบียร์แก้วใหญ่ใหญ่เป็นตะหวานพี่น้อง Hello my friend ผู้บ่าวชนแก้ววะซานโอ้ยนอสะออนพี่น้อง ผู้บ่าวเยอรมันมีแต่คนหล่อๆพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่เอที่พาน้องๆมาเที่ยวงานเบียร์เยอรมันเบียร์แก้วใหญ่มาก แล้วก็ขอบคุณพี่เอเนาะพี่น้องงานเบียร์เยอรมันแก้วใหญ่ใหญ่พี่น้องโอ้ยมันหนาห่อนเมืองนอกพี่น้องจ๋า สะออนเบียร์แก้วเบียร์มีแต่แก้วใหญ่ๆผู้บ่าวก็มีแต่หล่อๆพี่น้อง FC หลายๆท่านกะหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นดีใจเออมีอีกคลิปหนึ่งได้พี่น้องแม่แพ้วเราไปเห็นนั่นเครื่องเล่นเด็กน้อยโอ้ยคิดฮอดน้องนาริตาน้องโตเกียวหลายคนเป็นแม่เนาะพี่น้องเห็นหยังก็คิดฮอดลูกคือว่าล่ะพี่น้องจ้า อัน FC ท่านนี้ก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องสวยๆหล่อๆน่ารักมากจ้าแม่นพี่น้อง อีกข้างๆหน้าคล้ายบอสแพรวพราวมากหล่อสวยน่ารักจ้า สวยจังหล่อด้วยจ้าแม่แพรวเลิศมากค่ะน่ารักแม่นพี่น้องให้เจ้า เที่ยวม่วนๆเด้อบอสแพรวเอ้ยเก็บใส่กระเป๋ามาด้วยเด้อแม่แพรวผู้บ่าวฝรั่งหล่อคักไปให้สุดเลยนะคะ แพรวพราวสู้ๆเด้อละแม่นพี่น้อง แม่แพรวมีความสุขมากหล่อคักหล่อมาฝากหนูแน่เด้อ ปาดโทผู้บ่าวฝรั่งคือหล่อแท้แม่แพรวจักสิเลือกไผอยากเก็บไว้ทั้งสองคนเด้อหล่อคัก แน่ถ้าเป็นผู้สาวรุ่นแพรวพราวก็สิไปเอาผัวฝรั่งอยู่เด้อนี่เป็นตาฮักหล่อคักพี่น้องจ๋า FC เพิ่นก็มาแซวแม่แพรวเล่นเนาะพี่น้อง หล่อคักหล่อแน่พี่น้องจ๋า ว้าวกระทบไหล่ฝรั่งหล่อๆซะด้วย ต้องอย่างนี้สิสุดยอดเลยจ้า ว้าวหล่อสุดๆเลยจ้าน้องแพรวน่ารักมากเลิศค่ะพี่น้องจ้ามีหนุ่มหล่อยืนเคียงข้างสอง คนน่ารักมากเลยสวยหล่อกันทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าวหล่อมากค่ะบอสแพรวพราวปังๆดังๆรวยๆนะคะ นี่แหละคำว่าแพรวพราวมีแต่รอยยิ้ม แถมเราผู้คอมเมนต์ก็ยิ้มตามด้วยค่ะแมนพี่น้องเห็นแม่แพรวมีความสุขกว่าเขาก็มีความสุขดีใจนำเราพี่น้องจ้ามื้อจากไปเบิ่งว่าเพิ่นไลฟ์สดอัน การแสดงอันอยู่ประเทศเยอรมันนั่น FC ก็หลายหลายมาเต้นหน้าฮ้านให้พวงมาลัยโอ้ยพี่น้องไปทางใดก็ให้เฮงๆปังๆเด้อบอสแพรวเจ้าก็เทิงสวยเทิงหุ่นดีเนาะถ่ายรูปออกมาท่าใดก็งามก็สวยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเฮงๆปังๆเดินทางด้วยความปลอดภัยไปทางใดมาทางใดก็ได้พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็เว้าเรียงเว้านัวหัวม่วนพี่น้องบ่เว้าเรื่องซีเรียสดราม่าอีหยังดอกพี่น้องจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.